400ครับ
หลุดจาก34มีใครมียกรถชุดเดียว ตรงนี้มีกล่องปล่อยไปเลยนะด่วนๆเลย ยกรถเนาะ ใช่จาก34ขึ้นไปอ่ะเพราะตรงนี้ไม่มีมีแต่ยิบย่อย
36ไม่มี37ไม่มี38ไม่มี39 ปิดเลยนะ
ปิดเลยค่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
5ไข่200ครับพี่ ไข่เดียว 100 2ไข่150
โอ้
3ไข่180 4ไข่180 ลูกค้า
ผมว่าจะกี่ไข่ก็ช่างเถอะนะ
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ปริมาณมันไม่ใช่น้อยนะครับ
ไม่น้อยนะ
ไม่น้อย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 
ถ้านั่งร้านใส่จานก็ไม่เอาไม่อยู่ราคานี้
ผมว่านั่งร้าน200ต้องมี 500อะครับ
ไม่ อยู่ไม่อยู่
ระดับนี้ต้องมี500อ่ะ
ใช่แล้วไข่ปูเกรดเอด้วยไข่ก้อนเบ้อเร่อเลย
ใช่เห็นแล้วโอ้โห
ขายไปเถอะพี่ให้แบบยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้ได้ทาน กันแบบ เรามั่งเขามั่งเนี้ย
นะ
สั่ง
ไม่ใช่ว่าขายดีอย่างเดียวนะก็จิตใจดีด้วยนะครับลูกค้าเลยตามมาเยอะมัน
ครับ บางทีแต่ก่อนเด็กนักเรียนเลิกเรียนมาจะกินล้วงกระเป๋านับ หนูเรียกเลย
มาเอาไปเลยไม่ต้องจ่ายตังค์เออเออนะครับ
มาเลยลูก มาเลยลูก
14ปลาร้า ใช่ครับ ตอนนี้ถึงคิวที่30ครับผม
โอ้เลยเจอไข่จ้า
เรียบร้อยครับพี่ สักครู่นะคะ ขอบคุณค่ะ จ้ะเรียบร้อยครับผม400 บาทครับผม สแกน พร้อมเพย์ครับพี่ พร้อมเพย์ได้ครับ
เนี่ยมาเห็นของจริงอ่ะ
คิวที่17
เป็นกะละมังเลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ 3,000 กรัมไซส์กลมเป็นไซส์ใหญ่สุดค่ะพี่
อุ้ย โอ้โห ผมเห็นราคาตอนมาดูอ่ะ180 บาท แต่มาดูของจริง
อันนี้ยกรถ 400 นะคะ
อันนี้ยกรถครับพี่
โอ้โหนี่400
อันนี้ยกรถค่ะ
ใช่ครับผม
นี่มันคือกะละมังเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะไซส์ 3,000 กรัม
นะครับ โอ้โหเยอะ
ชลบุรีในเมืองมีหนูใช้อยู่ร้านเดียวนี่แหละ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะ อันนี้กินกันทั้งบ้านเลยนะครับ
26อยู่ข้างหลัง เหลือน้ำแล้วก็ให้เขาเลยเขาจ่ายตังค์
คิวที่3ค่ะ
แป๊บนึงหนูเดี๋ยว มันค่าไก่ด้วย230จาก 1,340เหลือ 1,110 บาท
ลบ ยังไม่ได้โอนนะเจ๊วันนั้นอ่ะ
พร้อมเพย์ครับผม065ครับ396 9924ครับ 1,100
ก็คือลูกค้าต้องการแยกนะครับ เพื่อที่จะ เนี่ยเขาก็ไปเทอย่างนี้ใช่ไหม ไปเทใส่แล้วก็ปรุงเลย
ใช่ค่ะ
ทำไม
ลูกค้าท่านใดต้องการยำก็จะแจ้งค่ะ
เนี่ย มันก็จะเป็นชุดประมาณนี้ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค อย่างเงี้ยอยู่ไกลๆนะหมายถึงว่าจะซื้อไปฝากคนกรุงเทพอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาไปอย่างเงี้ยก็เหมือนกินที่นี่เลยนะมันยังมีความสดความอะไรอยู่นะมันจะไม่มีความเซ็งนะครับ
ใช่ค่ะ
อะไรครับ
กุ้งดองปลาร้าเมื่อสักครู่นี้นะ
เนี่ยแล้วเขาก็จะมาแพ็คตรงนี้
ปูม้าดองปลาร้าไหมครับ จ้ะ จ้ะปลาร้าไหมครับ ครับผม 1,340
ก็ลบ250ได้ลบ230กล้องต้องหามุมนะคะ
ครับ
ไม่ปลาร้าไม่เผ็ดไม่อะไรนะพี่ตอง นี่ปลาร้าไหมครับสองอย่าง เป็นปูม้าดองน้ำปลานะคะเราดองมาเรียบร้อย
ดองเองหรือว่าไง
ใช่ค่ะดองเองค่ะนี่เนื้อใสๆเลย
เราทำเองเลยนะเราไม่ได้สั่งมานะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะทำเองล้างเองค่ะ
อันนี้เราจะได้รู้ว่าความพิถีพิถันกับเราเองไงอันนี้แซลมอน
ใช่ แซลมอนค่ะ ต้องเทแล้วค่ะพี่เพราะล้วงไม่ทัน ล้วงไม่ได้แล้ว
<laughs> เออ
ต้องมาหั่นที่เนี่ยค่ะ จะได้ไม่ช้ำไงคะ
ลบไปแล้วครับ
วันนี้ชิ้นหนาๆเลยนะเนี่ย
เหลือแซลมอนสอง
ใช่ค่ะพี่
ห้าไข่สาม
นะ
ใช่ค่ะ
ดู
เหลือแซลมอนสอง
หนาๆค่ะ120 บาท
ปูไม่ปลาร้าครับ นี่ครับ
ยกรถเนี่ยเห็นไหมคะเนื้อปูใสๆเลย
ยกรถนี้สั่งกันเยอะไหม
เยอะค่ะพี่ยกรถกับห้าไข่จะเยอะ
400เนี่ยนะ
ใช่ค่ะพี่
โอ้โหคน ซื้อไม่เสียดายตังค์เลยนะ400
ใช่ค่ะ
รวมกันเลยนะ อ๋อ
คือไม่มีทางขายคนเดียวได้แน่ต้องมีผู้ช่วย
ใช่ค่ะพี่
ของพี่ยกรถ
เราย่อขนาดลงไงคะ เพราะเราเคยมีร้านใหญ่มาก่อน
อ๋อ
ตอนนี้เราก็เอามาตรฐานของร้านใหญ่เราย่อให้มาอยู่ในซาเล้งอะค่ะ
ครับ คือเมื่อก่อนเรามีร้านก่อนใช่ไหมเราไม่ได้มีซาเล้ง
ใช่ค่ะใช่ มีร้านก่อน
แล้วตอนนี้ติดใจซาเล้งแล้วไม่เอาร้านใหญ่แล้วนะ
ติดใจค่ะ เพราะได้ออกมาเจอลูกค้า ได้ออกมาแบบเปิดหูเปิดตาสนุกดีพี่
นะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องไปคิดเยอะ ทำให้สนุกทำให้มันมีความสุขแล้วทุกอย่างมันจะออกมาดีเอง
ของพี่ยกรสปลาร้าไหมครับ ยกรสปลาร้าสามไข่
ตั้งต้น
ไม่ต้อง
ไข่ปูแมงดาหมึกปลาร้า
ก็คือเอาความสนุกความชอบ
เอาความสนุกเอาความชอบคว
ความมันมาก่อนเลย
ปลาร้าหมด
นะ
ามรีแลกซ์ของเราไม่ต้องไปเครียดไปอะไรกับมันมาก
รสจัดทั้งหมด จ้ะ
แล้วผลตอบรับจากลูกค้าก็ทำให้เรามีกำลังใจ
ใช่ไม่ ทำอะไรถ้าไม่คาดหวังถ้าตั้งใจทำแล้วทุกอย่างดีหมดพี่
โอ้โหนี่กลิ่นปลาร้าอะไรครับเนี่ย
อันนี้ปลาร้าค่ะอันนี้น้ำยำปลาร้าแยกค่ะ ส่วนมากอันนี้ลูกค้าจะแยก
ก็ ไว้แยกรส
เมื่อสักครู่นี้ลูกค้าแจ้งให้ยำเลยเราก็จะยำเลย
อ๋อนี่แยก
ทะลุแมสเลยไหมคะ
อ๋อเรารู้สิครับเนี่ย ได้กลิ่นเลยนะครับใส่แมสอยู่นะครับยังได้กลิ่นเลยสุดยอดอ่ะ
ถ้ายังไงเดี๋ยวผม
คือเขาไปผสมเองที่บ้านจะได้ไม่เซ็งเนาะ
ได้ครับเดี๋ยวถึงพี่ตองอีกรอบก็ได้ครับผมได้
แล้วแต่ลูกค้าสะดวกพี่บางทีน้ำหนูก็ให้เยอะไปลูกค้าก็เหลือไว้ได้ทานกับอย่างอื่นค่ะ
เผลอๆไปใส่ส้มตำที่บ้านเลย
เอาไปใส่ไส้กรองไส้กรอกปูอัดแล้วแต่ลูกค้าสะดวกได้
มี
อย่างนี้
เลย
ลูกค้าบอกว่า
ขายถ้วยเท่าไหร่เนี่ย
น้ำยำเหลือเอาไปใส่กับมาม่าก็ยังรสชาติอร่อยเหมือนเดิม
ยำมาม่าหรืออะไรแล้วแต่ลูกค้าจะ
ยำมาม่านะ
ใช่
สะดวกค่ะ เพราะว่าเราไม่มีที่ลวกไงพี่
อ๋อ นะครับ เดี๋ยวดูเนี่ยนะนี่คือสว่างโล่งๆเลยนะครับ ดูเขาเรียกว่าวัตถุดิบ นะมันไม่ใช่กลางคืนนะนี่คือแดดเปรี้ยงๆเลยนะเห็นจ้าๆเลยนะวัตถุดิบเขาเนี่ย
ใช่ค่ะ สดปุ๊บต้องไวต้องเร็วด้วยค่ะพี่
สดจริงๆใช่สดจริงๆ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยโทรหา27อ่ะฮะเรียบร้อยครับผม27 150 180 150
มาใหม่สั่งได้เลยนะคะ อย่านานนะคะไม่งั้นเดี๋ยว
230 บาทครับพี่27อันนี้พี่26 42เหลือ5ไข่มียกรถ1โอเคดูแลอันไหน ยกรถมันขาดอันหนึ่งเอามันเกินมาอันใช่ปะ มันได้หนึ่งใช่ไหม
ใช่
พี่ตองได้เลยครับผม
อันนี้ ยำสองไข่ไม่ปลาร้าแป๊บนึง
ยกอ่า ยำสองไข่
ของคิวที่27มีสองไข่กับหอยแครง สองไข่กับหอยแครง
กราบขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Amazon Osaka ด้วยดีเสมอมานะครับ ยังไงก็ตามนะครับขอขอบคุณอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับที่รับชมและก็ติดตามช่อง Amazon Osaka และกดไลค์กดแชร์กด
29ครับผม
Subscribe ให้ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ ไม่ลืมเลยนะครับไม่ลืมจริงๆเลยนะครับอยู่ในหัวใจเสมอเลยนะครับ Amazon Osaka จะอยู่ได้ก็เพราะท่านผู้ชมและคนที่ติดตามชมช่อง Amazon Osaka นะครับ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดต้องการให้ปรับปรุงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ หรือต้องการแนะนำให้ทำอย่างไรนะครับจะไปพัฒนาช่องและปรับปรุงเพื่อท่านผู้ชมนะครับ
ฮัลโหลพี่ครับของ
ยินดีรับฟังทุกๆท่านนะครับ
เดียวไม่ปลาร้าเรียบร้อยแล้วครับ
สุดท้ายนะครับ รักทุกท่านนะครับ ขอขอบพระคุณ
ใช่ใช่ครับผม
อย่างจริงใจและเต็มใจอีกครั้งหนึ่งนะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
อย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ถึงคิวที่24ครับผม28ที่กำลังขึ้นค่ะ
คิวแรกเรียบร้อย
คิวแรกอิ่มแล้วค่ะไปแล
อิ่มแล้วไป้แล้ว
ว <laughs>
โอเค